รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ B-Boy Umong Club
เราจะมาสอนท่าเต้น B-boy กันนะครับ ครับ วันนี้เราจะมาสอนท่า Top Rock กันนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่หมาจะมาสอนเต้นท่า Top Rock ให้พวกเรากันนะครับ
อ่าท่า top rock นะครับ เริ่มต้นง่ายๆนะครับ มี step step หนึ่งหน้าซ้าย แล้วก็ดึงกลับแล้วก็ขวา อันนี้ step หน้านะครับ step หลัง ดึงซ้ายกลับ ขวากลับเรามารวมกันนะครับ ซ้าย ขวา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  แค่นี้แหละครับ ง่ายๆ
เก่าไหม
ครับ นี่ก็เป็นท่า Top Rock นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะวันนี้เราขอนำรายการ B-Boy Umong Club
ลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออ ไว้ที่มันบอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ B-Boy Umong Club
พี่หมานวันนี้พี่หมานจะมาสอนเต้น Top Rock กันนะครับ
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข
ครับ นี่เป็นท่า Top Rock นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร
ค่ะวันนี้รายการ B-Boy Umong Club ขอ
ความรักนั้นเหมือนต้นไทร
ยังก็คือมาคนเดียว
แต่กิ่งใบคลุมใจร่มเย็น
ครับ นี่ก็เป็นท่า Top Rock นะครับ ไม่ใช่ยากเลย
อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่
ไม่ใช่ยาก
ก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ข้างใน หลับตาคิดถึงเธอเมื่อไร ปลื้มใจและอารมณ์ดี